วันนี้เซลบอมพามาดูรถแต่งสวยพร้อมส่งมอบอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น Fortuner Leader จี นะครับ ตกแต่งแบบ จี อาร์ Sport นะครับ เปลี่ยนหน้าให้ใหม่นะครับ เป็น จี อาร์ Sport นะครับ เบ้าไฟตัดหมอกนะครับ ทรง จี อาร์ Sport ปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะครับ เปลี่ยนไฟหน้าใหม่นะครับ เป็น แอล อี ดี ก้างปลานะครับ พร้อมกับติดโลโก้แก้วนะครับ เหมือนเดิมให้ลูกค้านะครับ แผ่นเพจ จี อาร์ นะครับ สัญลักษณ์ที่หน้ากระจังหน้านะครับ ติดให้ครบเรียบร้อยนะครับ คันนี้นะครับเปลี่ยนล้อแม็กให้ใหม่ด้วยนะครับ เป็นขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับ เป็น ยี่ห้อ Lenso นะครับ Jager Tech นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นลายใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เป็นก้าน วาย นะครับ ดูเผินๆเนี่ยจะเหมือนรูปดาวนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าใครชอบลายนี้ก็ สามารถแจ้งได้เลยนะครับโอเค ในส่วนอื่นนะครับ ก็ทำสีในส่วนของหลังคาดำนะครับ พร้อมกับ ครอบกระจกนะครับ สีดำเงาเช่นเดียวกันนะครับ มือเปิดเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ จากสีโครเมียมนะครับ เป็นสีดำเงานะครับ ให้รับกับตัวหลังคาด้วยนะครับ ตรงนี้ สวยงามมากๆเลย ด้านท้ายนะครับ กาบท้ายเป็นแบบ จี อาร์ Sport นะครับ เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ อันนี้เลย เซ็นเซอร์อยู่ครบนะครับ สี่ จุด พร้อมกับ แผ่นเพจ จี อาร์ ด้านหลังนะครับ ติดให้เรียบร้อย เปลี่ยนชิ้นงานในส่วนของโลโก้แก้วนะครับ หน้าหลังให้เลยนะครับนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่แต่งพร้อมส่งมอบนะครับ ยังไม่ได้มี เจ้าของนะครับ วันนี้ก็เลยเอา คันนี้มารีวิวให้ได้ชมกันนะครับ เผื่อ มีลูกค้าสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อทักหาเซลบอมบายพาสนะครับ มีทุกช่องทางเลยนะครับ พิมพ์แค่ว่าเซลบอมบายพาสนะครับ หรือว่าจะโทรมาหาที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก ห้า ศูนย์ ห้า เก้า แปด เก้า นะครับ บอมก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับสำหรับรถโตโยต้านะครับ ที่ออกใหม่ทุกรุ่นนะครับ โอเค คันนี้ก็แต่งจบมากๆ หรือว่าถ้าใคร งบน้อยนะครับ ไม่อยากเปลี่ยนไฟหน้านะครับ ก็เหมือนคันนี้นะครับ คันนี้ก็ตกแต่งแบบ จี อาร์ Sport ครับ ตัวนี้จะเป็นไฟเดิมนะครับ แล้วก็ล้อจะเป็นลายแบบ จี อาร์ Sport ขอบ ยี่สิบ นิ้วเหมือนกัน แต่งได้หลากหลายมากๆนะครับ ศูนย์เราก็มีทั้งกระบะนะครับ เก๋งเล็กนะครับ สามารถตกแต่งได้หมดเลยนะครับ ขึ้นชื่อในเรื่องของการ แต่งรถอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็นำ Fortuner สอง คันนี้นะครับ มา รีวิวให้ทุกท่านได้ดูนะครับ คันนี้เป็นรถของลูกค้านะครับ รอส่งมอบนะครับ ติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับ ไฟหน้าเดิม ส่วนคันนี้นะครับ แต่งพร้อมส่งนะครับ เป็นไฟหน้า แอล อี ดี แบบตัวท็อปนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ทักหาเซลบอมได้เลยนะครับ วันนี้บอมลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเป็นคลิปอะไรก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องบอมไปด้วยครับ ขอบคุณมากครับผม